เฮ้ยโยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงรองเท้าฟุตบอลยี่ห้อ Adidas ครับ
และนี่ก็คือ Adidas Press Cop X ซึ่งเป็นรองเท้าทั้ง สาม รุ่นของ Adidas ตัวท็อปที่จับมาฟิวชั่นรวมกัน โดยรวม สาม เทคโนโลยีจุดเด่นของทั้ง สาม รุ่นก็คือ Predator Freak Copa Sense และ X Ghosted เพื่อตอบโจทย์รองเท้าสายฟิวชั่นที่ครบเครื่องที่สุด โดยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วว่าค่ายรองเท้าเนี่ยก็จะทำรองเท้าแบบแบ่งแยกสายกันมาจะเป็นสาย speed สาย control สายเกมรับสายป้องกันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมามากมายครับเพื่อตอบสนองสไตล์การเล่นของนักฟุตบอลที่แตกต่างกันไป หรือว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นก็เป็นส่วนดีส่วนหนึ่งนะครับในการตอบโจทย์ลูกค้าที่จะนำรองเท้าไปใช้ แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ เมื่อนำสามเทคโนโลยีท็อปๆของ Adidas เนี่ยมารวมใส่ในรองเท้าในคู่เดียว ซึ่งเราก็จะได้รองเท้าฟุตบอลแบบไฮบริดที่ตอบโจทย์ทุกสายในการเล่น ไม่ว่าจะเป็นสาย control สาย speed หรือสายเกมรับ และรองเท้ารุ่นนั้นก็คือ Adidas Press Cop X และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทาง Adidas เนี่ยเปิดตัวรองเท้าแบบฟิวชั่นขึ้นมา เพราะรุ่นล่าสุดที่ทาง Adidas เคยเปิดตัวมาเนี่ยก็คือรุ่น Archive Mutator ซึ่งเป็นการรวม Adidas Predator ทั้ง สิบ รุ่นเอามาไว้ในคู่เดียว แต่รุ่นนั้นเนี่ยพอเอาไปเล่นจริงเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์อะไรสักเท่าไหร่ เพราะมีวัสดุบางส่วนเนี่ยเกิดความเสียหายได้ง่ายอย่างเช่นหนามเนี่ยที่อาจจะหลุดง่ายไปหน่อย ซึ่งผมมองว่ารองเท้ารุ่นนั้นน่ะน่าจะเก็บไว้สะสมเพื่อเพิ่มมูลค่าในอนาคตมากกว่าครับ แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่ใช่กับ Adidas Press Cop X แน่นอนครับ เพราะว่าเทคโนโลยีทั้ง สาม รุ่น สาม แบบที่ Adidas ใส่มาในรุ่นนี้ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้ในการแข่งขันจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยผมจะเริ่มจากเทคโนโลยีที่เอามาจาก Predator Freak ก่อน นั่นก็คือ Diamond Skin รุ่นใหม่ที่ตัวหนามเนี่ยมีความอ่อนนุ่มและทนทานมากกว่าเดิม ซึ่งตรงนี้จะช่วยในการสัมผัสบอลและการ touching บอลแรก รวมไปถึงการเพิ่มประสิทธิภาพในการปั่นบอลโค้ง ไม่ว่าจะเป็นข้างเท้าด้านในและข้างเท้าด้านนอก โดยเมื่อมารวมกับอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่มาจากรุ่น Copa Sense ที่เป็นหนังจิงโจ้เกรดพรีเมียมแบบนุ่ม นั่นก็คือ Fusion Skin ทำให้การสัมผัสบอลเนี่ยมีความนุ่มมากขึ้นกว่าตัว Predator ตัวเดิมด้วยซ้ำครับ ทำให้ส่วนผสมระหว่าง Fusion Skin และ Diamond Skin ระหว่าง Predator และ Copa Sense มีความลงตัวมากขึ้นด้วยครับ ส่วนเทคโนโลยีสุดท้ายที่มาเพื่อตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบวิ่งเร็วแบบสาย speed ก็คือชุดพื้นสตั๊ดแบบ Carbitex Speed Frame ที่ทำให้ตัวรองเท้าเนี่ยมีความเบามากขึ้น โดยมาจากรุ่น Adidas X Ghosted ส่วนถ้าเพื่อนๆถามว่าความรู้สึกเวลาใส่เป็นยังไงเนี่ย ในส่วนนี้ผมขออ้างอิงมาจากเจไมจากช่อง Unisport ละกันครับ โดยเขาบอกว่าในส่วนความนุ่มของหนัง upper เนี่ย เวลาสวมใส่เข้าไปแล้วลองสัมผัสบอลเนี่ย ในรุ่นนี้จะมีความนุ่มมากกว่าตัว Predator ด้วยซ้ำอีกครับ รวมไปถึงการสัมผัสบอลและการยิงบอลด้วยครับ โดยความนุ่มของหนังจิงโจ้แบบนี้แหละครับเวลายิงบอลเนี่ยมันจะช่วยซับแรงให้เราไม่ได้เจ็บเท้าเราเวลาเราเตะ ส่วนถ้าใครที่ชอบจับบอลแรกแบบเนียนๆลงพื้นแบบนุ่มๆนะครับ ในตัว Diamond Skin เนี่ยก็จะช่วยเสริมในการจับบอลแรกให้มีความหนึบมากขึ้นครับ เพราะว่าในตัว Copa Sense เนี่ยอาจจะ มีความรู้สึกจับบอลแรกได้นุ่มก็จริง แต่ว่าถ้าเราไปเล่นในพื้นที่เปียกแฉะหรือฝนตก แล้วบอลลูกบอลลื่นๆเนี่ยในรุ่น PredCopX เนี่ยก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่า Copa Sense ครับเพราะว่ามีหนามช่วยดูดบอลได้ดีขึ้น ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือน้ำหนักของรองเท้าครับตัวน้ำหนักของรองเท้าเนี่ยก็จะเบากว่ารุ่น Predator และรุ่น Copa Sense แน่นอนครับ เพราะว่าชุดพื้นที่มาจากรุ่น Adidas X Ghosted เนี่ยก็จะมีความเพรียวบางและยืดหยุ่นกว่ารุ่น Copa Sense และก็รุ่น Predator Freak ครับ ส่วนสุดท้ายก็คือสีสันและการออกแบบของรองเท้ารุ่นนี้ครับ ในส่วนตัวผมเนี่ยมองว่าค่อนข้างจะเป็นสีที่ดุดันผสมปนฉูดฉาดครับ เพราะว่าตัว upper รองเท้าเนี่ยก็จะยืนพื้นด้วยหนัง Fusion Skin แบบ Copa Sense ที่เป็นสีดำใช่ไหมครับ ส่วนสีของหนัง Diamond Skin แล้วก็ในส่วนลิ้นของรองเท้ารวมไปถึงผ้าถักและแผ่นรองรองเท้าชั้นใน ผมคิดว่าน่าจะมาจากสีเด่นๆในแพ็คก่อนๆของ Predator Freak แล้วก็ Adidas X Ghosted ด้วยครับ แต่สิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับรุ่นนี้ก็คือทำไมทาง Adidas ไม่ทำเป็นรุ่นแบบหุ้มข้อไร้เชือกไปเลยครับ เพราะว่าไหนๆจะทำรุ่นตัวท็อปแบบพิเศษขึ้นมาทั้งทีนะครับ ก็น่าจะทำให้เป็นตัวท็อปสูงสุดที่เป็นแบบไร้เชือกเหมือนรุ่นก่อนๆที่เคยทำมาไปเลยนะครับ น่าจะถูกใจสำหรับสาวก Adidas ที่รอคอยรองเท้ารุ่นใหม่ๆครับ อย่างไรก็ตามผมว่า Adidas รุ่น PredCopX เนี่ยถือว่าตอบโจทย์สำหรับนักฟุตบอลหลายๆสายในรุ่นรองเท้าเดียวครับ เพราะว่า Adidas ได้นำจุดเด่นทั้งหมดของรองเท้าทั้งสามรุ่นไม่ว่าจะเป็น Predator Freak Adidas X Ghosted แล้วก็ Copa Sense มารวมกันอยู่ในรองเท้าคู่เดียวได้อย่างลงตัวเลยครับ แต่น่าเสียดายที่รองเท้ารุ่นนี้ผลิตมาในจำนวนจำกัด แล้วก็ราคารองเท้ารุ่นนี้ราคาค่อนข้างสูงครับ โดยราคาที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท และไซส์ที่ขายก็มีแค่เบอร์ เจ็ด ถึงเบอร์ สิบจุดห้า ยู เค เท่านั้นเองครับ ส่วนร้านที่นำเข้ามาขายคือร้าน Ari Football Concept Store นั่นเอง
และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการเลือกซื้อรองเท้าฟุตบอลนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We're